เป็นการท้าทายขู่ฝ่ายค้านที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ รวมถึงการเอาการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาเป็นตัวประกัน
ก็เป็นคำสัมภาษณ์ของท่านนายกนะครับ ที่ตอบ ข้อซักถามของพี่น้องสื่อมวลชน ในยากก็คือว่าท่านนายก พร้อมที่จะยุบสภา นะครับเมื่อไหร่ก็ได้โดยเฉพาะระบุว่าวันที่12นั่นคือวันเปิดสมัยประชุม12 ธันวาคมนะครับ เพราะท่านเปรียบเทียบว่าจะให้ผมยุบวันที่31 มกราคมหรือจะให้ผมยุบวันที่12 ธันวาคมเป็นการเสมือนเป็นการท้าทาย หรือขู่ฝ่ายค้านนะครับ เสมือนเป็นการท้าทายและขู่ฝ่ายค้านที่จะ ยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 ความท้าทายและการขู่ตรงนี้เนี่ยมันก็มีนัยยะส่งถึงเรื่องของ การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ เพราะท่านบอกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็อย่ามาโทษผม คุณต้องไปรับผิดชอบกันเอง ก็นั่นหมายความว่า ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับเนี้ยที่กำลังทำอยู่เนี้ยมันเป็นตัวประกัน ในการที่ท่านจะตัดสินใจว่าจะยุบสภาหรือไม่ยุบสภา ในย่ามเป็นอย่างนั้นนะครับ
ถ้าอย่างนั้นในการตัดสินใจของทางเพื่อไทยอะค่ะที่เราจะต้องประคองทั้งการแก้รัฐธรรมนูญให้ครบวาระ3กับเรื่องของการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเราจะทำยังไงอะคะ
เป้าหมายของการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับที่กำลังทำอยู่ขณะนี้ กับการตรวจสอบ การบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะเรื่องการอภิปราย ไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 เนี่ยมันเป็นหน้าที่ ที่พรรคเพื่อไทยเองเนี่ยครับให้ความสำคัญ หน้าที่อันแรกเนี่ยเป็นหน้าที่เนี่ยน่าเป็นสมาชิกรัฐสภา นะครับเพราะเจตจำนงเราเองได้ แสดงเจตจำนงในการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตลอด นะครับไม่ว่าจะเป็นสมัย สภาเมื่อปี 62 เป็นต้นมานะปี 66 เกิดกระบวนการเหตุการณ์ต่างๆนานานะครับมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมาหลายฉบับ จนมาสรุปอยู่ขณะนี้ว่าสามารถริเริ่ม จัดทำได้ก็เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมา เราก็แสดงเจตนารมณ์อย่างชัดแจ้งนะครับว่าเราอยากให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีการจัดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้ได้ อันนี้เป็นวัตถุประสงค์แรกซึ่งพวกเราพยายามกันมาก นะครับแม้ว่าร่างที่พรรคเพื่อไทยเสนอเนี่ยจะถูก ปฏิเสธในวาระที่1ไปแล้วแต่ละกรรมาธิการของเรา9ท่านที่เข้ามาอยู่ตรงนี้ก็พยายามนะครับพยายามที่จะผลักดัน ให้ร่าง รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ออกมาดีที่สุด นะครับเป็นประชาธิปไตย ภายใต้การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนไม่ไปยึดติดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่มีใครมาสามารถมาครอบงำชี้นำได้นะครับให้เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนอย่างแท้จริง อันนี้คือเจตจำนงเราขณะเดียวกันนะครับ ฟังจากคำสัมภาษณ์ของหัวหน้าจุลพันธ์เนี่ยก็ชัดเจนว่าบทบาทหน้าที่ในการตรวจสอบ รัฐบาลเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินที่มันเกิดความเสียหาย จะเป็นอันตรายต่อประเทศชาติและพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีการตรวจสอบ โดยเฉพาะ การตรวจสอบที่สำคัญที่สุดคืออภิปรายตามมาตรา 151 เพราะมาตรการสำคัญที่สุดเข้มที่สุดในการตรวจสอบ นะครับ ถ้า รัฐบาลนะครับอยู่ไปแม้แต่วันเดียวนะครับไม่เกิดความเสียหาย จะไปห้ามการตรวจสอบเรื่องนี้ไม่ได้งั้นจุดเป้าหมายของเราสองเรื่องเนี่ย เราอยากได้ทั้งคู่ เราอยากได้ทั้งคู่ ให้คู่ขนานกันไป นะครับเจตจำนงตรงนี้เนี่ยเราก็เลยพยายามผลักดันว่าทำอย่างไรให้โหวตวาระ3ให้ได้ ก่อนเปิดสมัยประชุม แต่ว่า สิ่งที่เราเสนอเนี่ยมาถึงเวลานี้แล้วเนี่ยน่าจะเป็นไปไม่ได้ละ เพราะว่าไทม์ไลน์ที่เราเสนอแต่แรกวันประชุมวันแรกของกรรมาธิการเนี่ย ก็กำหนดไทม์ไลน์ไว้เลยว่าเราจะเปิดสภา นะครับพิจารณาวาระที่2เนี่ย เป็นสมัยวิสามัญเนี่ยประมาณวันที่ 18-19 พฤศจิกายนนะครับเพื่อให้ได้โหวตให้ได้ในวันที่ 8 ที่ 9 ธันวาคมก่อนเปิดสมัย แต่จากผลการพิจารณาไล่เรียงมาจนถึงบัดนี้เนี่ย วันนี้วันที่ 21 แล้วนะครับ